แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
ช่วงที่2ครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับวันนี้ผมหยิบยกในประเด็นเรื่องการร้องสิทธิ์การเรียนต่อม.4 โรงเรียนเดิมนะครับมาพูดคุยกันในรายการนะครับโดยผมจะสัมภาษณ์สดนะครับคุณนักบุญอรรถบุตรนะครับท่านเป็นที่ปรึกษากลุ่มธรรมาภิบาลต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะครับซึ่งท่านผู้นำคณะผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะครับ ไป ร้องถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเพื่อขอความเป็นธรรมในกรณีที่ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีนะครับไม่รับนักเรียนม.3 เดิม โดยที่เด็กจะต้องได้รับสิทธิ์การเรียนต่อม.ปลายที่โรงเรียนเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณนักบุญกันนะครับว่าตรงนี้เป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับคุณนักบุญครับ ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนักบุญครับ
ครับสวัสดีครับคุณกิตชายสวัสดีครับท่านอาจารย์โรจนศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมเห็นท่านนำคณะนะครับไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องการเรียกร้องสิทธิ์การเรียนต่อโรงเรียนเดิมตรงนี้ขออนุญาตคุยคร่าวๆก่อนครับว่ามีเนื้อหารายละเอียดอย่างไรครับทำไมเด็กถึงไปเรียกร้องตรงนี้ครับท่านฮะ
ครับ ครับคืออย่างนี้ครับ ใน พระบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
ในปีพระบัญญัติปี 2542 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่1ปี
ครับ
2545 ฉบับที่2 2553 และ 2562 ครับ
ครับ
ระบุชัดเจนในมาตรา 10 นะครับว่า นะ รัฐต้องให้การศึกษา นะครับ กับ บุตรนักเรียนเนี่ยนะครับบุตรเยาวชนเนี่ยนะครับให้ได้สิทธิ์และความเสมอภาคกันนั่นคือเรื่องของพรบนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายในปีนี้เนี่ยนะครับ ทางสพฐ.โดย ท่าน อำนาจนะครับ
ครับ
ในขณะนั้นได้มีหนังสือ นะครับ ลงวันที่30เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2562 นะครับ
ครับ
ในเรื่องของนโยบายและแนวปฏิบัติในการรับนักเรียน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีการศึกษา 2563 นะครับ ในประเด็นนี้เนี่ยนะครับในข้อ 6 เนี่ย ท่านบอกชัดเจน นะครับในข้อ 6 บอกชัดเจนเช่นไรครับ ในข้อ 6 บอกชัดเจนว่า ในเรื่องของการ รับสมัครนักเรียนม .4 ซึ่ง มีการเปิดโรงเรียนเปิดเรียนใน โรงเรียนเดิมเนี่ยระดับม.3 รับเด็กในเรียนขึ้นม.4 เนี่ยนะครับ
ครับ
ให้รับ นักเรียนนะครับข้อ 6 บอกว่า ด้วยการรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ของโรงเรียน ที่เปิดสอนทางระดับมัธยมต้นและมัธยมปลาย ให้รับนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนเดิม
ครับ
ที่มีศักยภาพเหมาะสมเข้าเรียนให้เต็มแผนการเรียนของโรงเรียนเพื่อให้โอกาสของนักเรียนในโรงเรียนเดิม นะครับให้ได้มีที่เรียน กรณีไม่เต็มแผนการเรียนถึงจะรับนักเรียนนะครับภายนอกได้นะครับ
ครับ
อันนี้มันเป็นนโยบายชัดเจนของสพฐ.โดยท่านเลขาคนปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าทางโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีเนี่ยนะครับ แต่ละปี ได้มีแนวนโยบายในการรับนักเรียนเกี่ยวกับ ในเรื่องของนักเรียนเขาก็จะตัดเกรดสมมุติว่าปีอย่างปีนี้เนี่ยรับตัดเกรดที่ 2.75 แต่ทุกปีก็ต้องกราบเรียนว่ามีนักเรียนที่สละสิทธิ์จำนวนเป็นร้อยคนปีนี้ก็เช่นกันครับมีนักเรียนสละสิทธิ์เป็นร้อยคน
อืม ครับ ครับ
ทุกปีเขาก็จะดันเด็กที่มีผลการเรียนลำดับต่ำลงไปเพื่อเข้าเรียนทดแทนเด็กที่สละสิทธิ์แล้วก็เกลี่ยเด็ก ที่ นะครับ
ครับ
บางคนที่เขาไม่ชอบแผนเรียนนี้ขึ้นแผนการเรียนที่เหมาะสม
อืม
อันนี้เป็นแนวปฏิบัติที่ทำกันมาทุกปีหรือเกือบทุกปี
ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราถือว่าเป็นสิทธิ์ของลูกๆของม.3 เดิมที่จะขึ้นม.4 โดยชอบธรรม
ครับ
เราถึงได้ทำหนังสือเพื่อยื่นขอรักษาสิทธิ์ ขอใช้สิทธิ์กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในวันที่ 10 มิถุนายนเพื่อขอใช้สิทธิ์และรักษาสิทธิ์ในเรื่องนี้กับเด็กจำนวน
อืม
87 คนโดยชอบครับ
ครับ อืม แล้วเด็กๆตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับที่มีการไปเรียกร้องสิทธิ์ตรงนี้ท่าน
ครับในเรื่องของเด็กจำนวน 87 คนในเบื้องต้นที่ทางผู้ปกครองเครือข่ายเนี่ยนะ
ครับ
ได้ยื่นให้โรงเรียนนะครับตั้งแต่วันที่ 9 เดือนมีนาคม 2563 เนี่ยจำนวน 87 คน
ครับ
ซึ่งมีนักเรียนมีเกรด เฉลี่ยตั้งแต่ 3.22 เป็นลงไปจนถึง 1 เศษๆ
อืมครับ
นะครับ แต่โรงเรียนนี่ได้ดำเนินการให้เด็กเหล่านี้ได้เข้าเรียน นะตามสิทธิ์ โดยโรงเรียน จริงๆมันก็ไม่ใช่บอกว่าโรงเรียนนะโดยท่านผอ.เองเนี่ย
ครับ
ท่านไม่ดำเนินการทั้งที่ มีรองผู้อำนวยการ นะครับ
ครับ
จำนวน2ท่าน
อืม
ต้องขออนุญาตจำนวน2ท่านนะ
ครับ
นั่นก็ได้ ให้ความเห็น ในหนังสือ ที่ ผู้ปกครองเนี่ยนะครับ หรือในนามของเครือข่ายผู้ปกครองในขณะนั้นเนี่ย
ครับ
ได้ทำไป ผู้ในการรองผู้ในการสองท่านนะครับซึ่งท่านหนึ่งเป็นฝ่ายบริหารอีกท่านหนึ่งเป็นฝ่ายวิชาการ ได้ให้ความเห็นว่าเพื่อโปรดพิจารณา นะ ตามหลักเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนดไว้ หากมีนักเรียนสละสิทธิ์
ครับ
นะครับ ก็ขอให้เรียกจำนวนนักเรียนที่สำรองไว้นะครับ ได้รับสิทธินั้นโดยที่จะต้องเข้าตามเกณฑ์ของโรงเรียน
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราถือว่าทางโรงเรียนเนี่ยได้รู้กติกาเช่นนี้มาตลอด
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
นะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อ นะครับได้มีการแจ้งเช่นนี้ท่านผอ.ก็ไม่ดำเนินการครับก็ ละเลยก
อือ็ฮึ
แจ้งให้นักเรียนนะครับซึ่งจำนวน87คนเนี่ยเขาก็เคว้งช่วงนั้นเกิดวิกฤต โควิดนะฮะต้องเข้าใจก่อนนะเดือนมีนานะ
ครับ ครับ
โรงเรียนได้มีการแจ้งให้นักเรียนมา กลุ่มเดิมซึ่งจำนวน544คนเนี่ยนะครับที่มีเกรดตั้งเฉลี่ยตั้งแต่4จนถึง 2.75 เนี่ยมารายงานตัวถ้าไม่มารายงานตัวก็ตัดสิทธิ์ปรากฏว่ามีนักเรียนมารายงานตัวเพียงแค่อันนี้คือตามที่โรงเรียนแจ้งมานะเพราะว่าโรงเรียนก็ไม่ได้แจ้งชื่อ
ครับ อืม
นะครับ ต่อสาธารณะ จำนวนเพียงแค่448คนดังนั้นก็ถือว่านักเรียนไม่มารายงานตัวถึง96คน ถูกไหมครับ
เดี๋ยวผมถามนิดนึงทำไมโรงเรียนไม่มีการแจ้งชื่อต่อสาธารณะเพราะตามหลักเนี่ย
ไม่ทราบครับอันนั้นต้องไปถามโรงเรียนครับ
ไม่โดยหลักนะโดยหลักนะคุณนักบุญเท่าที่ผมจากประสบการณ์ผมเนี่ยเวลานั่นน่ะมีการสอบใครจะเป็นไม่ว่าจะได้ลำดับที่เท่าไหร่หรือใครจะเป็นสำรองที่เท่าไหร่ก็ต้องรู้ลำดับตัวเองสิ
คือเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
นักเรียนประกาศรายชื่อจำนวน544ที่ผ่านเกณฑ์ 2.75 แต่พอ
ครับ
การมารายงานตัวในวันที่ 29 เดือนมีนาคม
อ่าฮะ
2563 ซึ่งโรงเรียนระบุให้มารายงานตัวเนี่ยปรากฏว่าโรงเรียนไม่ได้ประกาศชื่อครับ
อืม
นิดนึงคุณนักบุญครับที่ฟังมา เขาให้โรงเรียนเนี่ยตั้งเกณฑ์ยังไงว่าจากเด็กจบม.3 ต่อม.4 ได้ต้องเกรดอย่างต่ำเท่าไหร่ 2.75 หรือว่าไงฮะ
เขาคืออย่างนี้โรงเรียนแต่ละโรงก็จะมีกติกา ต่างกันไปในเรื่องของการตัดแต่ละปี
เอาที่โรงเรียน ที่คุณไปร้องเขานี่เนี่ยเขาตั้งไว้ที่เท่าไหร่ฮะ
คืออย่างนี้เขาตั้งคืออย่างนี้ครับทุกปีโรงเรียนของสวนกุหลาบวิไลเนี่ยตั้งในการตัดเกรดนักเรียนเพื่อได้รับรอบแรกเนี่ย แต่ละปีไม่เหมือนกันครับบางปีก็ 2.7 2.8 2.9 แล้วแต่ครับ
แล้วปีนี้เอาเท่าไหร่ฮะปีนี้เขาตั้งเท่าไหร่ครับที่ไปร้อง
ปีนี้เขาตั้ง 2.75 ครับ
2.75 ทีนี้ในจำนวนเด็ก 87 คนเนี่ยเกรดอยู่ที่ เท่าไหร่ฮะหรือคือรอบแรกเขาคัดไปแล้ว
3.22 ลงมาก็มี 2.8 2.7 2.6 2.5 จนถึง
อืม
1 จุดเศษๆก็มีครับ
อืม
มีครับ
คือไม่รู้
ตามหลักในขั้นต้นโดยหลักแล้วถ้าตั้งไว้เกณฑ์ที่ 2.75 อย่างไรใครที่ 3 ต้นๆจนถึง 2.75 ก็ควรจะได้รับการเลื่อนขึ้นไปบรรจุถูกไหม
มันมีอย่างนี้คุณไม่รู้นะจากประสบการณ์เพราะก่อนผมเคยสอบแข่งขันนะฮะตอนเมื่อจบม.3 ต่อม.4 ถูกไหมโอเคนะเมื่อรับ500คนถูกไหมคุณกิตท่านนบุญถูกไหม
อ่า
ก็มานั่งรับ500คนถ้าไม่ได้เกณฑ์ถูกไหมมันควรที่จะมีการดูสำรองว่าสำรองกี่คน ทีนี้ผมไม่รู้ว่าตรงนี้เขาสำรองกี่คนใน87คนเนี่ยเด็กอยู่ในสำรองระดับไหนเพราะว่าบางครั้งเพราะหนึ่งที่เด็ก 1.7 กว่าพอไปเรียนต่อในระดับม.4 เนี่ย มันบางทีมันก็มีปัญหาเหมือนกันแต่โดยทั่วไปเขาจะเปิดรอบ2อันนี้เขามีเปิด
คือเราไม่มีปัญหาเรื่องคำว่า1จุดเท่าไหร่ไม่รู้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทุกปีที่เราปฏิบัติมาก็คือว่าเมื่อเด็กสละสิทธิ์
ครับ
นะโรงเรียนก็จะเรียกเด็กที่
อืม
ลำดับต่อไป
มี
สำรอง
ขึ้น
เลื่อนขึ้นมา
ลำดับต่อไปขึ้น
ครับเลื่อนลำดับแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ทางคุณกิตชัยและอาจารย์ครับ
ครับ
ครับครับ
ต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่า มันจะมีเด็กที่กลุ่มที่เข้าแผนการเรียน
อืม
นะ
อืมครับ
ในสวนกุหลาบนนทบุรีเนี่ยนะเปิด6แผนการเรียนก็คือ คณิตวิทย์
สายวิทย์
นะครับ
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าศิลป์คำนวณหรือศิลป์อังกฤษนะครับ
ศิลปภาษา
ครับ
แล้วก็มีสายศิลป์ภาษาอีก4สายรวมแล้วเป็น6สาย
ครับครับ
นะครับในปีนี้เขาเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นบางคนบางเด็กบางคนที่เขาได้รับรอบแรกเนี่ยเขาอยู่ศิลป์คำนวณเขาต้องการมาศิลป์ภาษา
ครับ
นะครับบางคนอยู่ศิลป์ภาษาต้องการไปศิลป์คณิตวิทย์ถูกไหมครับ
อ่าฮะครับ
อันนี้เมื่อเลื่อนเด็กจำ กลุ่มที่2ขึ้นมาเนี่ย ทุกปีมันก็จะเกลี่ยเด็กที่เข้าสู่แผนที่เขาต้องการ
อืม
เข้าใจนะ
ครับ
มันก็จะไม่มีปัญหานะครับแล้วเด็กบางปีก็ไม่ต้องมาสอบเลยครับเพราะเด็กเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาถือว่าเข้าแผนการเรียนแล้วแล้วก็เด็กก็ไม่เต็มพอไม่เต็มโรงเรียนก็ชอบที่จะ ประกาศรับเด็กภายนอก
เอาเด็ก
เป็นปกติครับอันนี้คือเขาทำปกติซึ่งต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ผมเองเนี่ยผมอยู่กับสวนกุหลาบนนท์มาเกือบ10 ปี
ครับ
มีทั้งลูกหลานที่จบตรงนี้ลูกสาวคนโตผมก็จบที่นี่มานะครับก็มีลักษณะการปฏิบัติเช่นเดียวกันหลานแล้วก็
อืมครับ
คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จบเป็นลักษณะเดียวกันอย่างกรณีของปี57 58 59นะในทั้งยุคที่ท่านผอ.วิทยาท่านอยู่เนี่ยนะครับท่านก็ปฏิบัติแบบนี้และก็นักเรียนก็ไม่มีปัญหาใดๆ
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่าในช่วงมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยนะครับ มิถุนาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราเนี่ยมันวิกฤตโควิดพ่อแม่ผู้ปกครองก็ลำบากเรื่องของปัจจัยถูกไหมครับ
ครับ
ครับ
การที่คุณเองคุณไม่รับเด็กเหล่านี้ก็ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเขาเดือดร้อน
ต้องวิ่งหาโรงเรียน
เด็กต้องไปนั่นไปนี่ต้องไปวุ่นวายกันโหต้องไปติวไปเตานะครับในขณะเดียวกัน รู้ไหมครับว่าเด็กที่มาสมัครสอบเนี่ยมันไม่ใช่เด็กแค่ภายนอกอย่างเดียว
ครับ
มันมีกลุ่มเด็กที่ได้สิทธิ์ในเรียนแล้วเนี่ยมาสมัครสอบเป็น 40-50 คนคือเลื่อนแผนจากแผนที่เขาไม่ต้องการ
ครับ
ถามว่าแล้วทำทำไม
อืม
มันเป็นการเพิ่มภาระของโรงเรียนเพิ่มภาระของจำนวนเด็กในการที่จะ มีปัญหาในเรื่องของการ ติดต่อเรื่องของเชื้อโควิดด้วยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการผิดของพรบ ควบคุมโรคติดต่อและพรบ เรื่องของปัจจุบันนี้คือพรบอะไรครับที่เรายังอยู่เนี่ยนะ
ครับอืม
ถูกไหมครับด้วยนะครับเขาเรียกว่าพรบฉุกเฉินด้วย
ถูกครับ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากซึ่งจริงๆแล้วโรงเรียนเนี่ยควรจะต้องรับเด็กให้จบแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เกลี่ยเด็กให้จบแล้วก็ ประกาศรับเด็กส่วนที่เหลืออันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับทุกปีก็ทำมาอย่างนี้นะครับต้องกลับเรียนอย่างนี้ว่าที่โรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีไม่ใช่
อืม
เพิ่งเกิดนะครับปีนี้รับเด็กรุ่นที่44 45แล้ว40กว่าปีแล้วนะอาจารย์นะ
ครับ
ทีนี้เรียนถามนิดนึงฮะผอ.นี่เป็นผอ.เก่าหรือผอ.เพิ่งย้ายมาใหม่ก็เลยมาเปลี่ยน
ครับคุณ ผอ. ท่านนี้ท่านประมาณ2 ปีจะ3 ปีแล้วท่านก็จะเกษียณตุลานี้แหละครับ
ก็น่าจะรู้ระเบียบอยู่แล้วนี่นะไม่น่ามีปัญหาได้นะ
ก็ไม่ทราบท่านรู้แต่ว่าท่านคิดอะไรท่านอยู่นั่นก็ต้องไปถามท่าน
อืม
ท่านก็เป็นด็อกเตอร์ฮะ
ครับ
ต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่าท่านคิดอะไรอยู่ลูกหลานต้องบอกว่าลูกๆที่จบม.3 จะขึ้นม.4 ถามว่าเป็นเด็กที่ไหนก็เด็กที่ครูคนเดียวสอนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่หรือไม่
ใช่ใช่
ท่านจะผลักเด็กคนนี้ไปยังไงกลุ่มนี้ไปยังไง
ก็โรงเรียนก็สร้างเด็กชุดนี้มาเองด้วยซ้ำไป
ท่านก็ไปดูว่า ใช่ครับเด็กโรงเรียนแข่งขันสูงหลายโรงเรียนเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้สนใจเลยเขาเอารับเด็กเหล่านี้ 100% เป็นปกติด้วยซ้ำไป ในสถานการณ์อย่างนี้ท่านไม่ควรผลักเด็กหรือมีปัญหากับเด็กหรือสร้างภาระให้ผู้ปกครองถูกต้องไหม
อืม
ทีนี้เด็ก87คนเรียนถามนิดนึงฮะประวัติการเรียนหรือเป็นคนเกเรหรือไม่หรือว่าก็ไม่น่าจะ
ถูกครับ
ไอ้ส่วนหนึ่งมันก็คงจะมีแต่ว่าเกรดของเอาเป็นว่าการที่เราจะ
ถึงหลัก
สนับสนุนการศึกษาของเด็กเนี่ย
ครับ
ครับ
ถ้าจะบอกว่าผลการเรียนเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมีเด็กโควต้าซึ่งเป็นเด็กของนักกีฬาเนี่ย มีผลการเรียน 1.7 1.8 เยอะแยะไปหมดที่ได้ไปเป็น
อ่าฮะ
20-30 คนเนี่ยแล้วทำไมท่านอยู่ยังไงแล้วเด็กเหล่านี้ท่านไปดูดีว่าเขาสร้างปัญหาให้กับการเรียนยังไงท่านก็รับไปแล้ว
เพราะ มันต้อง คือ
ท่านบอกว่ามี <laughs> ท่านบอกว่าพวก
ไม่มันต้องแยกแยะนิดนึงคุณนักบุญฮะอันนี้พูดตรงๆนะฮะอันนี้ขออนุญาตคือในกรณีนักกีฬาเกรดไม่ดีอยู่แล้วแต่ว่าก็คือกลุ่มนี้จะไปทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเราก็ต้องมีข้อยกเว้นแล้วก็มีวิธีการเรียนการสอน
เข้าใจครับเข้าใจแต่ท่านจะมาบอกเรื่องของบอกว่าคุณภาพสิครับ
ครับ
มันต้องแยกกันฮะ
ท่านบอกว่า ท่านสัมภาษณ์ว่าท่านดูแลเด็กที่มีผลการเรียนตั้งแต่2ขึ้นไปผมถามในวันนี้เด็กที่มีผลการเรียนตั้งแต่2ขึ้นไปจนถึง 2.74 เนี่ย
อืม
ยังเหลืออยู่อีกประมาณเกือบ40
ครับ
คนเนี่ย
ครับ
อืม
แล้วทำไมท่านไม่ดูแล
อย่างเงี้ยน่าคิดอย่างเงี้ยน่าคิด
อย่างเงี้ยเป็นคำถามที่ท่านพูดเนี่ยตกประเด็นว่าถ้าตั้งเกณฑ์ไว้ 2.75 เพราะฉะนั้นใครที่ ต่ำกว่านี้ค่อยว่ากันถูกไหมใครที่เข้าเกณฑ์ต้องเปิดโอกาสให้เขา
ครับ ใช่ครับ
ให้โอกาส
ใช่ครับ คือวันนี้เนี่ยเด็กที่เราไปขอใช้สิทธิ์ของเราเนี่ยตามกฎหมายเนี่ย
อืม ครับ
เราไปยื่น87คนแต่ปรากฏว่ามีกลุ่มหนึ่งที่เขาเองเขามีที่เรียนอื่น
อืม
ครับ
มีกลุ่มหนึ่งที่สอบได้เองและวันนี้เหลือ นักเรียนที่ยังไม่ได้เข้าเรียนเนี่ยประมาณ43คนครับผม
ก็ไม่เยอะนะ
ครับ
ซึ่งสามารถเปิดห้องเรียนได้อีกห้องหนึ่งได้เลย
หนึ่งห้อง
อืม
ส่วนท่านจะบอกว่าเหลือเด็กต้องการรับเด็กที่สองมันก็มีอยู่เด็กที่มีผลการเรียนต่ำกว่า2นี่ก็มีจำนวนหนึ่งซึ่งก็ไม่มากท่านก็มาว่ากันนะครับท่านจะให้มีเงื่อนรับโดยมีเงื่อนไขก็แล้วแต่ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ท่านไม่มีปัญหาแต่เรื่องนี้มันเป็นไปตามนโยบายเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบของทางราชการครับ
ครับ แล้วตรงนี้คุณนักบุญมีความคิดอย่างไรมีการคุยกับผู้ปกครองไหมผู้ปกครองมีความคิดเห็นว่าอย่างไรว่า
ผู้ปกครองวันนี้ครับต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่า
ครับ
ต้องเข้าใจว่าไม่มีสิ่งหนึ่งประการใด ที่ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยลำบากใจมากกว่าลูกเต้าถ
คูรับ
กไหมครับ
ถูกครับ
การที่ลูกไม่ได้มีที่เรียนเนี่ยคือความทุกข์ของผู้ปกครองถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
ครับ
คนที่มีลูกมีเต้าจะรู้ว่า คนที่ไม่ลูกเนี่ยจะขึ้นเรียนม.4 เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีที่เรียน
ฮะ
นะ เขาจะคิดยังไงบางคนก็อาจจะหาที่เรียนบางคนเขาก็ยืนยันว่าเขาจะเรียนที่นี่
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาบอกว่าสิทธิ์ของเขาเนี่ยมันเป็นไปโดยถูกต้องชอบธรรมและเป็นไปตามกฎหมายผมจะถามโรงเรียนหรือผอ.ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ท่านจะมาตัดสิทธิ์ นักเรียนเหล่านี้ด้วยเหตุใด
คุณนักบุญผมขอช่วงหน้าอีกสักช่วงหนึ่งแป๊บหนึ่งสั้นๆหน่อยได้ไหมฮะรบกวนเวลาอีกนิดนึงนะครับผมขออนุญาตพักเบรกก่อน
ครับ ได้ครับยินดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อครับว่าแล้วหลังจากนี้ไปจะทำอย่างไรกันต่อครับพักเบรกพบกันช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับ
ไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทยแผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดิน